โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เผยความลับถึงสาเหตุที่ภัยพิบัติใหญ่ๆไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนี้คอยปกป้องดูแล ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ในช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ที่เราไม่คิดว่าจะได้พบเจอ เรื่องร้ายๆต่างๆนานาจะเกิดขึ้นที่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ เราทั้งหลายต่างก็ได้รับรู้รับทราบผ่านสื่อออนไลน์และสื่อกระแสหลัก ซึ่งในหลายๆครั้งก็จะเป็นการสร้างขึ้นบ้าง กลบเกลื่อนบ้าง ชักใบเรือให้ไปอีกทางบ้าง โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด ผิดธรรมชาติ ไม่เป็นไปตามปกติ ทั้งสภาพอากาศ ความเป็นไปบนท้องฟ้า เมฆฝน ทั้งสภาพจิตใจของผู้คน หลายคนก็สงสัย แล้วก็ตั้งคำถามมากมาย ทำไมถึงเกิดที่อื่น ทำไมไม่มาเกิดที่บ้านเรา เหมือนกับอยากให้เกิดจังเลย หรือไม่ก็ลุ้นกันจนตัวโกง ว่าเดี๋ยวพี่ไทยเจอแน่ๆ ก็ฉันบอกแล้วนี่นาว่าจะต้องเกิด ก็เลยจะขอเล่าให้ฟังว่า ในเวลานี้ทุกภาคส่วนในมิติที่สูงกว่าได้เข้ามาช่วยเหลือโลกกันอย่างพร้อมเพรียงกันที่ผู้รู้ได้ไปเห็นมาในทางทิพย์นั้น แบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ ทั้งหมดได้กระจายกำลังกันออกไป ดูแลโลกทั้งใบ ท่านเหล่านี้ไม่ได้ดูแลเฉพาะในส่วนของประเทศไทย เพียงแต่ว่าในประเทศไทยของเรามีท่านที่อยู่ประจำ อาทิเช่น เหล่าเทพยดา นาคานาคี ครุฑคนทัน ฤาษี ที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว เป็นจำนวนมากมากกว่าที่อื่นๆ เรามีวัดวาอาราม มีพระธาตุ มีเจดีย์ มีพระพุทธรูป มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำ คอยดูแลรักษา ซึ่งท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่มีพลังงานคลื่นความถี่สูง ทำให้มีคลื่นปกป้องดีๆเกิดขึ้นมากมาย ทั่วประเทศไทย ต้องขอบคุณมนุษย์ที่มีจิตเป็นกุศลที่คอยทำนุบำรุงเหล่าเทพเทวา เชื้อเชิญท่านให้มาอยู่ มีการจัดทำพิธีบวงสรวงกันเป็นประจำ เป็นคนที่นอกจากจะเสียเงินแล้ว ยังอาจจะโดนคนจำนวนมากหัวเราะเยาะ อันที่จริงแล้ว ถ้าไม่มีคนเหล่านี้คอยทำหน้าที่ เทพก็จะไม่มาอยู่ดูแล เพราะท่านอยู่อีกมิติหนึ่ง อันเป็นมิติที่สูงกว่าเรา ท่านไม่อยากแหกกฎเว้นเสียแต่ว่ามนุษย์ร้องขอ ทั้งสี่กลุ่มที่เข้ามาช่วยกำกับดูแลก็จะมี หนึ่ง ชาวอากาตาเป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมอยู่อาศัยใต้พื้นโลกคล้ายๆกับเมืองบาดาลแต่เป็นผู้ที่อยู่ในโพรงใต้ดินเป็นเมืองขนาดใหญ่มากใหญ่แบบกรุงเทพมหานครในเวลานี้กลุ่มนี้กำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อแก้ไขพื้นที่ด้านล่างให้แข็งแรงโดยเฉพาะเสาหลักสองเสาที่เกิดการหักขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วมีการทำงานร่วมกันกับอีกหลายเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินและชาวบาดาลของพวกเราแน่นอนมีการกระทบกระทั่งกันกับฝ่ายตรงกันข้ามที่เป็นพวกเดียวกันกับพวกดิฟสเตทสหรัฐมีการรบกันมีความเสียหายเกิดขึ้นมีคนของเราเข้าไปช่วยงานกันอยู่พวกที่ตาแดงแสบตาคันตาบ่อยๆอาจจะเจอฝุ่นที่ด้านล่าง สอง ชาวอาทูเรียนเป็นชาวดาวมาจากดาวอาร์คทูรุสเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้ามาปรับแต่งเส้นแรงแม่เหล็กโลกช่วยแก้ไขเรื่องรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกจะเข้าไปทำงานในปล่องภูเขาไฟเช่นใช้แท่งโลหะขนาดยักษ์ปล่อยลงไปในปล่องภูเขาไฟเพื่อยับยั้งการปะทุพวกนี้จะเชี่ยวชาญงานโลหะงานอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้เป็นกลุ่มที่ดูแลด้านบนผิวโลกเชื่อมต่อกันกับท้องฟ้าชาวอาทูเรียนคือผู้ที่ประจุพลังให้กับกำไลแม่เหล็กและอุปกรณ์แม่เหล็กทุกชนิดที่นบจัดให้เพื่อนๆบูชาไปเขาจะมีโค้ดติดไปกับกำไลทุกเส้นหากเชื่อมพลังงานกันกับเจ้าของกำไลได้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีในยามคับขันเขาจะทำงานร่วมกันกับเหล่าเทพเทวาที่อยู่ภายใต้การกำกับของพระนารายณ์ในการช่วยเหลือปกปักรักษาทำการดูแลพื้นที่นั้นๆครุฑน่าจะเป็นกำลังสำคัญมีอีกชาวดาวหนึ่งที่มาทำงานร่วมกันตรงนี้นั่นก็คือชาวดาวเวกาและชาวซิริอุสเป็นผู้มาประจุพลังงานให้กับสร้อยลาพีสลาซูรีและจักรสร้อยโซดาไลท์ สาม ชาวดาวกองกำลังพิทักษ์จักรวาลเป็นผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่กวาดล้างในทุกๆพื้นที่ที่มีความต่างศักย์หรือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยประจุที่ไม่พึงประสงค์ทางกลุ่มนี้จะทำการปรับธาตุให้กับพระแม่ไกอาทั้งดินน้ำลมไฟท่าทางจะถนัดในเรื่องไฟไฟฟ้าและประจุในชั้นบรรยากาศจะทำงานร่วมกับเทพเทวดาที่อยู่ภายใต้พระแม่กาลีพระศิวะทำหน้าที่เป็นฝ่ายกวาดล้างเที่ยวนี้จะทำการล้างแบบให้สิ้นซากกันไปเลยคนดีไม่ต้องกลัวคนชั่วต่างหากที่กำลังใจเต้นไม่เป็นสัมอยู่ในเวลานี้ สี่ พระผู้สร้างท่านจะมีทีมงานผู้สร้างเข้ามาช่วยงานในทุกๆด้านของการสร้างสรรค์ใหม่มีการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นให้กับชาวโลกอีกมากมายพระพรหมและพระวิษณุกรรมจะเป็นทีมงานที่เข้ามาช่วยเหลืองานตรงนี้ในงานนี้รวมไปถึงงานจรรโลงไว้ซึ่งพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีผู้รู้บอกว่าตอนไปห้องพระพระพรหมมาบอกว่าให้ไปอัญเชิญพระแม่สุรัตวดีมาไว้ที่หอพระได้แล้วท่านกำลังจะลงมาช่วยงานพระพรหมในการสร้างสรรค์งานดังนี้เป็นต้นแล้วที่เล่ามานี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับพวกเราอย่างไรมันเกี่ยวข้องกันตรงที่พวกเราทุกคนต่างก็มี ดี เอ็น เอ ของเหล่าชาวดาวทั้งสี่กลุ่มติดมากันคนละเล็กคนละน้อยท่านเหล่านี้ไปทำงานช่วยโลกเราก็จะรู้ในจิตลึกๆคนที่อ่วมมากที่สุดก็น่าจะเป็นฝ่ายตรีมูรติอย่างนบนี่แหละมี ดี เอ็น เอ ของทั้งสามฝ่ายมารวมกันมีส่วนของพระนารายณ์สิบหกส่วนพระพรหมแปดส่วนพระศิวะแปดส่วนรวมกันเป็นสามสิบสองส่วนคือขวัญมีงานปราบปรามที่ไหนนบสามารถรับรู้ได้หมดถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสยองขวัญไหนจะงานสร้างสรรค์งานสานต่อพระศาสนาเหมือนกับว่าถ้าท่านใช้งานใครแล้วทำงานได้ดีท่านก็จะคอยเรียกใช้แต่คนคนนั้นนอกจากนี้เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จดจำเราได้เช่นกันพวกเขาต่างก็จะแหนแห่กันเข้ามาโดนเจ้ากรรมนายเวรของทั้งสามท่านมารุมเราค่ะในเวลานี้เรามนุษย์ทุกคนคือมนุษย์หลากมิติเราจะมีการติดต่อเชื่อมโยงกันกับผู้ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าทั้งเทพเทวดานาคานาคีครุฑยักษ์คนทันฤาษีและแน่นอนที่สุดชาวดาวที่กำลังแห่กันเข้ามาที่นี่มีการระดมพลเข้ามาเชื่อมพลังงานกันกับพวกเราชาวโลกเพื่อให้เราทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาในการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายในพื้นที่ทีนี้เพื่อนๆหลายคนคงจะพอเข้าใจแล้วนะว่าทำไมเราแต่ละคนถึงอ่วมอรไทยและบางคนก็มีการติดต่อกับชาวดาวได้ด้วยผ่านความฝันบ้างเราทำงานกันทั้งกลางวันกลางคืนกันเลยทีเดียวช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝันกันมันอุตลุดไปเลยและคงพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมนบจะต้องมานั่งจัดวัตถุมงคลทั้งหลายทำไมเพื่อนจะต้องรีบมาขอบูชามีไว้ติดตัวในเมื่อของเหล่านี้คือสิ่งที่แต่ละหน่วยงานจำเป็นต้องใช้ในการทำงานประสานกันทุกภาคส่วนค่ะยกเว้นผู้ที่สามารถยกระดับจิตแห่งตนให้อยู่ในมิติคลื่นความถี่ที่ห้าได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้นค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ